ย้อนไปดูจู๊ด ซุ่นทรัพย์-เบลล์กองหน้าคนใหม่ของทีมชาติไทย หลังจากที่จู๊ด ซุ่นทรัพย์-เบลล์ถูกเรียกติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรก แฟนบอลหลายคนต่างอยากรู้จักกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษรายนี้ เรามาดูเส้นทางชีวิตและอาชีพของเขาก่อนที่จะได้ชมฝีเท้าของจู๊ด ซุ่นทรัพย์-เบลล์ในการติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรก จู๊ด ซุ่นทรัพย์-เบลล์เป็นลูกครึ่งไทยไอริชเกิดที่ประเทศอังกฤษ โดยจู๊ด ซุ่นทรัพย์-เบลล์เกิดวันที่ สิบ มกราคม สองพันสี่ ที่เมืองชิปเฟนแฮม ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศอังกฤษ มีคุณพ่อเชื้อสายไอริช ส่วนคุณแม่เป็นชาวไทย ทำให้เขามีสิทธิ์เลือกเล่นให้กับทั้งทีมชาติอังกฤษ ไอร์แลนด์ และไทย โดยเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังจากทีมท้องถิ่น จู๊ดเริ่มเล่นฟุตบอลกับทีมคาสในท้องถิ่น ก่อนจะพัฒนาอย่างรวดเร็วและย้ายไปเล่นกับสวิตดอนทราวสโมสรในระดับลีกทูของอังกฤษ และเข้าสู่ระบบเยาวชนของเชลซีตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี โดยฝีเท้าที่โดดเด่นของเขา ถูกสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเชลซี ดึงตัวไปร่วมทีมเยาวชนตั้งแต่อายุเพียง สิบสาม ปีเท่านั้น และพัฒนาอย่างต่อเนื่องภายใต้ระบบอะคาเดมี่ระดับโลก จากมิดฟิลด์ตัวรุกสู่ศูนย์หน้าตัวเป้า เดิมทีเดียวจูสเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุก แต่ภายหลังถูกปรับบทบาทมาเป็นกองหน้าตัวเป้า ซึ่งกลายเป็นตำแหน่งที่เขาได้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัว นอกจากนั้นจูสเคยติดทีมชาติอังกฤษตั้งแต่รุ่นอายุ ยู สิบห้า ถึง ยู สิบเก้า จูสเคยผ่านการรับใช้ทีมชาติอังกฤษ ในหลายรุ่นอายุทั้ง ยู สิบห้า ยู สิบหก ยู สิบแปด และ ยู สิบเก้า ถือเป็นหนึ่งในแข้งลูกครึ่งที่มีโปรไฟล์ทีมชาติระดับเยาวชนที่น่าจับตามอง โดยเจ้าตัวทำสถิติยิงอันดับที่สองของทีมชาติอังกฤษรุ่น ยู สิบหก ปี โดยรุ่น สิบหก ปีเขายิงไปถึง หก ประตูจาก เจ็ด นัด รั้งอันดับสองของดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของทีมชุดนี้ เป็นรองเพียงเจดอนซันโซที่ทำได้ แปด ประตูจาก สิบเอ็ด นัด โดยต่อมาเขาได้เซ็นสัญญาอาชีพกับเชลซีเมื่ออายุ สิบเจ็ด ปี โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เชลซีมอบสัญญาอาชีพฉบับแรกให้กับจูส ในปีเดียวกับโทมัส ทูเคิล กุนซือของทีมชาติชุดใหญ่ ก็ให้โอกาสเขาลงสนามในศึกคาราบาวคัพพบกับเบรนท์ฟอร์ด ต่อมาจูดได้ย้ายร่วมทัพไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ ในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม จูดตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า และกลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่รับความคาดหวังอย่างสูงของทีม จู๊ด ซุ่นทรัพย์-เบลล์เคยเข้าชิงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีก ยู ยี่สิบเอ็ด ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เขาทำผลงานโดดเด่นยิง สิบ ประตูและจ่ายอีก หก แอสซิสต์ จนถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี แม้สุดท้ายรางวัลจะตกเป็นของวิลแลงเชียร์เพื่อนร่วมทีมที่ยิงไปถึง สามสิบ ประตู ก้าวแรกสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ในปี สองพันยี่สิบห้า จูสย้ายไปเล่นให้กับทีมกริสปิชทาวน์สโมสรในลีกทูของอังกฤษ และในปีเดียวกันเขาก็ถูกเรียกติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี ถือเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่แฟนบอลไทยเฝ้าจับตามอง Next Sport รายงาน